สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลาย ที่เข้ามาชมช่องวัน Channel ค่ะ มาพ้อกันอีกรอบเนาะค่ะเนาะค่ะมาพ้อกันอีกรอบกับเลขมาครบบนล่างก็มาเลยค่ะก็เหลือยังของแม่วิทย์พ่อจงเนาะค่ะเนาะมายังบ่ถึงของ แม่แขกแม่เหวยพ่อทูนพ่อ เสิร์ชมาถึงแล้วค่ะค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ แม่เหวยให้3กับ6ค่ะ แม่แขก7กับ8พ่อทูน3กับ1พ่อเสิร์ช5กับ0ค่ะ รอกันเด้อค่ะ รอของแม่วิทย์กับของพ่อจุงค่ะมายังบ่ได้ถึงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ รอก่อนค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายพ่อคุณแม่เฮากับชมช่องวัน Channel ค่ะ เอาต่อไปค่ะ กับเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะแนวทางไหนมาก่อนกับมาลงให้เบิ่งก่อนค่ะ แนวทางไหนมาช้าก็ลงช้าค่ะปู่ศรีสะเกษค่ะเพิ่นมาแล้วค่ะ ค่ะ ปู่ศรีสะเกษวิ่งบนล่าง9กับ5ค่ะ ก็มี93 95 96 53 56 63 83เลข3ตัว993 995 953ค่ะ ปู่ศรีสะเกษเพิ่นมาฮอดแล้วเด้อค่ะมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาเอาต่อไปค่ะ ค่ะ ต่อไปแม่เหวยเด่น3กับ6ค่ะเพิ่นเลขเด่นเพิ่นมาแล้วค่ะแม่เหวยค่ะก็รอเลขวิ่งล่างบนเนาะแยกล่างแยกบนแต่ก็43 53 83 93 76 56 26 16ค่ะ เอาคุณพ่อคุณแม่เฮาเปรียบเทียบกันเบิ่งเด้อค่ะนำแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลายค่ะก็ แนวทางใดยังบ่มากะรอไปก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวมาแล้วกะวัน Channel จะ เอามาวางให้คุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งกันคือเก่าได้พิจารณากันคือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาต่อไปค่ะ ค่ะ ต่อไปพ่อทูนเด่น3กับ1ค่ะ กะ03 33 43 23 71 61 01 21เน้น43กับ61ค่ะ เอาคุณพ่อคุณแม่ขาเน้นกันเนาะค่ะเนาะมาคู่ใดชอบคู่ใดค่ะ ตัวเลขมาทุก แนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์ เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ขาเป็นเพียงแนวทางค่ะ พิจารณาในการรับชมค่ะ พิจารณาในการรับชมค่ะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้จับจองลอตเตอรี่ไว้ สนับสนุนรัฐบาลไทยอย่างเดียวเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ บ่สนับสนุนรัฐ บ่สนับสนุนเล่นการพนันผิดกฎหมาย สนับสนุนรัฐบาลไทยอย่างเดียวค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เฮาไปไต่ตองเบิ่งเนาะค่ะเนาะชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ค่ะฝากกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ เวลาวัน Channel วางแนวทางท่านผู้ชมก็จะได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะต่อไปค่ะ พ่อเสิร์ชค่ะพ่อเสิร์ชเป็นเด่น5กับ0ค่ะค่ะพ่อเสิร์ชเด่น5กับ0ก็จะมี75 85 45 95 10 20 90 40เน้น85กับ40ค่ะเป็นเน้น2คู่2หางค่ะ เอาไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เฮาที่เข้ามาชมช่องวัน CHANNEL ขอให้มีโชคมีดวงไปนำกันเด้อค่ะ ค่ะไปหาจับจองลอตเตอรี่ไว้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายก็เหลืออีกหลายมื้ออยู่ดอกเนาะรัฐบาลไทยจะออกค่ะก็เหลือหลายมื้ออยู่ดอกค่ะเฮาก็เอามาแนมๆเบิ่งไว้เนาะ ก็มักคู่ใดชอบคู่ใดเฮาก็เบิ่งไว้เปรียบเทียบใส่กันเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ละแนวทางมาคือกันบ่ ค่ะแล้วก็สำนักมาคือกันบ่ค่ะ เอาต่อไปค่ะ นี่ละค่ะมาแล้วค่ะขวัญใจคนรวยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ กลับมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าเด้อค่ะขวัญใจคนรวยค่ะ เพิ่นเข้า4เด้อค่ะเพิ่นให้4กับ5มาเนาะค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายก็คือสิเห็นอยู่ดอกวัน CHANNEL ลงคลิปไปแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมทั้งหลายไปย้อนเบิ่งคลิปกันเด้อค่ะย้อนเบิ่งคลิปกันค่ะ ค่ะก็เบิ่งกันเนาะงวดนี้เพิ่นมาแล้วค่ะเพิ่นให้7กับ8ค่ะค่ะเพิ่นให้มาแล้วค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เฮาไปเบิ่งกันพิจารณากันเบิ่งอันนี้ก็จะให้เบิ่งเบิดเล่มเลยค่ะจะเปิดให้เบิ่งเบิดเล่มค่ะก็มีหลายจุดเนาะค่ะเนาะที่จะเบิ่งกัน ค่ะ ก็มีหลายจุดค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะเปิดมานี่หน้านี่เด้อค่ะ ค่ะ ค่ะนี่คุณพ่อคุณแม่ก็เบิ่งให้จบค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะเบิ่งคลิปให้จบค่ะก็ไปพิจารณาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็อีกล็อกหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่ล็อกนี้ดิน8กับ9ค่ะจะมีจับคู่เนาะค่ะเนาะก็เบิ่งไป เรื่อยๆค่ะแต่ละหน้าแต่ละล็อกมัน จะบ่คือกันเด้ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายเฮาค่ะจะให้เปิดให้เบิ่งเบิดจน จบเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะเอาต่อไปค่ะ เราก็มาเบิ่งหน้านี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะเอาเบิ่งหน้านี้ค่ะบัดนี้ ค่ะ อันนี้ก็ที่เด่นสุดก็คือ4เนาะค่ะเนาะ4ค่ะเพิ่นเด่นให้4ค่ะ ค่ะ ก็เบิ่งไปจนจบเล่มเนาะค่ะเนาะวรรณ CHANNEL จะเปิดให้คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมเราได้เบิ่งจนจบเล่มเด้อค่ะเปิดไปทีละหน้าทีละหน้าเนาะเบิ่งไปทีละหน้าเนาะ หน้านี้เพิ่นเด่นจุด4ค่ะ ค่ะ เอาหน้านี้บัดนี้ค่ะ นี่ค่ะมันจะมีเลขอยู่ทุกหน้าค่ะแต่ว่ามันจะออกจุดใดหน้าใดเท่านั้นล่ะค่ะให้คุณพ่อคุณแม่เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งกันค่ะ เบิ่งกันไว้เนาะค่ะเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะแล้วมาเบิ่งหน้านี้ค่ะ หน้านี้ก็จะมีคือกันค่ะ มีเป็นล็อกเป็นล็อกมากค่ะนี่ค่ะ ค่ะ มีเป็นล็อกเป็นล็อกเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ พ่อคุณแม่เฮาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่นะคะ มีเป็นล็อกเป็นล็อกไปเลยค่ะนี่ค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นกันเลยเนาะค่ะเนาะนี่หน้านี้ค่ะ อีกมาอีกหน้าหนึ่งค่ะ หน้านี้ก็ให้9กับ2ค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะ หน้านี้ เอ้า อีกหน้าหนึ่งบ่คะ โอเคค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่ค่ะหน้านี้หน้าฟันธงค่ะ นี่เป็นฟันธงค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นฟันธง7ค่ะงวดนี้ ค่ะ วันนี้เป็นฟันธงให้7ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ งวดที่แล้วเป็นฟันธงให้4เนาะ ค่ะ นี่ค่ะ งวดที่แล้วฟันธง4มา46ตรงๆเลยค่ะ ค่ะ งวดนี้เราก็ตามต่อเนาะค่ะเนาะ ตามต่องวดที่16สิงหาคมค่ะเอาเห็นกันแล้วก็เบิ่งหน้านี้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ท่านผู้ชมทั้งหลายเฮา เบิ่งหน้านี้เด้อค่ะบัดนี้ นี่หน้าต่อไปกันหน้าเลขล็อกค่ะ เลขล็อกเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ หน้านี้จะมี เด่น7เด่น9เด่น8ค่ะ งวดนี้ยัน8มาอยู่ด้วยค่ะ ว่า8มันมา2ตัวค่ะ เอาหน้าเลขล็อกบัดค่ะดิ คุณแม่เฮาเบิ่งกัน ค่ะ งวดแล้วก็เข้า46ด้วยค่ะเลขล็อกนี่ค่ะ46ตรงๆค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ล็อกนี่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้เบิ่งกันก็คือจะเห็นอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะมันมีเลข4โอ้โทษค่ะออก41เนาะค่ะเนาะ41ตรงๆนี่ค่ะ หน้านี่ค่ะนี่ค่ะ เห็นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ41เนาะค่ะเนาะค่ะ งวดที่แล้วเขา41ค่ะหน้าเลขล็อกตัวนี้ค่ะ เนาะวันนี้ก็ท่านผู้ชมเฮาไปเบิ่งกัน ไปจับเบิ่งเนาะมักคู่ใดได้มาประกบคู่ก็มาเบิ่งใส่กัน ค่ะ เอาก็ขอจบคลิปไปแต่จ้าเจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเจอกันคลิปต่อไปคุณพ่อคุณแม่เฮา มีโชคมีดวงไปนำกันเด้อถือหวยรวยเบอร์ไปนำกันค่ะ ค่ะ มาเบิ่งช่องวัน Channel และกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้ในเด้อค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลายที่เข้ามาชมช่องวัน Channel ค่ะ เวลาวัน Channel วางแนวทางก็จะได้แจ้งเตือนท่านผู้ชมเฮาจะได้เข้ามาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะเจอกันคลิปต่อไปจะเป็นเลขวิ่งเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมทั้งหลายเลขวิ่งมาถึงแล้วค่ะ ค่ะให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลายมีสุขมีดวงไปนำกันเนาะค่ะเนาะถึงหัวรวยเบอร์ไปนำกันค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ